มีหลายเรื่องมีหลายเหตุการณ์ที่เป็นตำนานที่เชื่อว่าอาจจะยังไม่เคยได้เผยแพร่ที่ไหนนะคะ เกี่ยวกับการสร้างพระกริ่งรุ่นต่างๆ และมีพระกริ่งบางรุ่นที่ท่านเป็น original เป็นต้นตำรับด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะได้มาฟังเรื่องราวกันนะคะ ทายาทสายตรงของสมเด็จพระสังฆราชแพรที่เหลืออยู่เพียงรูปเดียวในปัจจุบันนี้นะคะ เพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์เอกของเจ้าคุณศรีประหยัดนะคะ ซึ่งท่านเป็นศิษย์น้องของเจ้าคุณศรีสน ซึ่งเจ้าคุณศรีสนก็คือศิษย์เอกของสมเด็จพระสังฆราชแพรแห่งวัดสุทัศน์นั่นเองค่ะ วันนี้ก็ต้องขอกราบนมัสการท่านเจ้าคุณถนอม ท่านคะอยากถามนิดนึงค่ะว่าท่านเจ้าคุณศรีประหยัดท่านใจดีไหมคะ
โอ
อัธยาศัยท่านเป็นยังไงนะคะ
้ ตาท่านดุตรงนั้นเนี่ยตามัน ตาท่านโอ้ตางน ขนตางน ก้านไม่ขีดวางได้อะ
อืม
โอ้ตาผู้หญิงอายล่ะ
อื